สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง echopwt นะครับวันนี้จะมาพูดเรื่อง routine การรักษาสิวกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ว่าเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยกังวลกันนะครับ จริงๆโค้ว่าสกินแคร์เป็นเรื่องสนุกนะครับ แล้ว routine รักษาสิวเนี่ยจริงๆ เราสามารถจัดได้หลากหลายแบบมากนะครับ จะเห็นได้จากข้างหลังนี้นะครับว่าโค้เตรียมของมาแนะนำเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันมีวิธีการพลิกแพลงการเล่นได้หลากหลายมากนะครับ แต่บอกไว้อย่างหนึ่งก่อนว่าต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าทั้งหมดที่แนะนำวันนี้จะเป็นสกินแคร์นะครับ การรักษาสิวเนี่ยก็จะรักษาได้ระดับน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นมากอย่างเช่นสิวอักเสบมากกว่า 10 เม็ดเป็นสิวเป็นซิสหรือว่าเป็นหนองลึกๆอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำให้พบแพทย์หรือว่าพบเภสัชเพื่อใช้ยานะครับ ขอมาเคลียร์เรื่องเข้าใจผิดเรื่องแรกก่อนนะครับ ที่หลายๆ คนน่าจะยังเป็นอยู่ก็คือ พอเป็นสิวปุ๊บก็หาสกินแคร์ทุกอย่างที่เป็นสำหรับคนเป็นสิว โฟมล้างหน้าคนเป็นสิว โทนเนอร์คนเป็นสิว เซรั่มคนเป็นสิว มอยเจอไรเซอร์คนเป็นสิว กันแดดคนเป็นสิว กลายเป็นคนเป็นสิวทั้งหมด ซึ่งทุกคนรู้ไหมปัญหาคืออะไร พอเราใช้ทุกอย่างที่มันเป็นเคลมว่า acne เนี่ย พอเขาเคลมได้แปลว่ามันต้องมี active ในการรักษาสิว ซึ่งพอมี active ในการรักษาสิว สุดท้ายก็หนีไม่พ้น salicylic acid หรือว่า BHA นะครับ พอใช้เยอะๆ ซ้อนๆกัน ก็จะเกิดความระคายเคืองได้ผิวก็จะยิ่งแย่ลงครับ ดังนั้นการมองเป็น routine เป็นเรื่องสำคัญครับ เราควรจะดูเป็น routine เลยว่าเราใช้อะไรอยู่บ้าง แล้วตัวไหนเนี่ยมี active แรงๆ ที่ใช้รักษาสิวบ้าง หรือว่าตัวไหนเนี่ยเป็นของพื้นๆธรรมดาที่ใช้เสริมการรักษาสิวนะครับ พระเอกในการรักษาสิวก็คือ BHA หรือว่า Beta Hydroxy Acid นะครับ ซึ่งเป็นกรดที่ละลายในไขมัน ตัวที่เรารู้จักกันดีก็คือ Salicylic Acid นั่นเองครับ ที่เขาเป็นพระเอกเนี่ยเพราะว่าคุณสมบัติเขาครบมากครับ สามารถจัดการได้ทั้ง 4 สาเหตุต้นตอของสิวเลยนะครับ ซึ่งก็คือความมัน การอุดตัน เชื้อแบคทีเรีย และก็การอักเสบนะครับ คือ salicylic acid เนี่ยสามารถจัดการได้หมดเลยครับ ดังนั้นเราก็จะเจอสกินแคร์ที่มี BHA ได้ทุกขั้นตอนของ routine เลยครับ ซึ่งความสนุกก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เราสามารถเลือก BHA อยู่ในขั้นตอนต่างๆ ได้นะครับ สามารถปรับ routine ได้ตามเราต้องการเลยครับ กลุ่มแรกจะเป็น BHA cleanser นะครับ หรือเป็นโฟมล้างหน้าที่มี BHA นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดสิวลดการอุดตันได้นะครับ จะอ่อนโยนกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทาทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จะได้น้อยกว่านะครับ ด้วยความที่โค้ชเป็นคนผิวแห้งนะครับ 5 ตัวนี้ก็คือคัดมาแล้วนะครับว่าใช้ได้แบบไม่แห้งตึงเลยนะครับ แบรนด์เนี่ยชอบคิดว่าคนเป็นสิวต้องผิวมันเท่านั้นชอบล้างแล้วเอียดๆนะครับ จริงๆแล้วคนผิวแห้งก็มีสิวนะครับ ก็ 5 ตัวนี้คัดมาแล้วนะครับ มีตัว CeraVe SA นะครับ เป็นตัวดังอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง BHA แล้วก็ PHA นะครับ Neutrogena ตัวนี้ก็เป็นตัวดังเหมือนกันนะครับ มี Salicylic Acid 0.5%นะครับ Delphini ตัวนี้แบรนด์ไทยออกใหม่เลยนะครับ เป็นโฟมล้างหน้ามี BHA 1%นะครับ ตัวนี้ที่โคชอบมากๆ คือเนื้อเขาเป็นเจลลี่เจลลี่ทุกคนล้างสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีของ Purely นะครับ ตัวนี้โคชอบมากๆเลย มีทั้ง Salicylic Acid แล้วก็ Acne Buster นะครับ ช่วยลดสิวได้ดีเลย และตัวสุดท้ายนะครับ La Roche-Posay Effaclar Peeling Gel นะครับ ตัวนี้มี Salicylic Acid ร่วมกับ LHA รวม 2%นะครับ คือตัวเนี้ยผลัดจริงจังมากเลยนะ วันไหนที่ใช้ตัวเนี้ยก็คือไม่ต้องใช้อะไรที่มี BHA ต่อเลยนะครับ ตัวเนี้ยเอาอยู่มากๆ ตัว BHA Cleanser เนี่ยจะใช้ร่วมกับการรักษาสิวใช้กับ BHA ขั้นตอนอื่นๆก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครสิวน้อยแล้วเป็นช่วง maintain ไม่ให้สิวกลับมาขึ้นซ้ำเนี่ย ก็สามารถใช้ BHA Cleanser เดี่ยวๆก็ได้ เราจะได้ไปสนุกกับ skincare routine อื่นๆ เล่นสารตัวอื่นได้อีกครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยหน้าที่หลักคือทำความสะอาด แต่อย่าลืมนะครับว่าโฟมล้างหน้าหน้าที่หลักคือการทำความสะอาด ดังนั้นหาที่ล้างสะอาด ไม่แห้งตึงไม่ทำร้ายเกราะป้องกันผิวเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับ และ step ที่โคอยากให้เพิ่มเข้ามาก็คือ cleansing นะครับ จะใช้ micellar water หรือว่าจะเป็นพวก cleansing oil ก็ได้นะครับ เพื่อทำความสะอาดเมคอัพกันแดดหรือว่าความมันต่างๆนะครับ ลดโอกาสการอุดตันเข้าไปอีกครับ Micellar Water จะใช้ของแบรนด์อะไรก็ได้นะครับโคก็จะเน้นที่มันถูกแล้วก็คุ้มนะครับ อย่าง New Formula ตัวนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีของ b f e s t a นะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบใช้ก็จะเป็น Garnier นะครับ สีชมพูดีมากๆเลย Cleansing Oil เนี่ยคนผิวมันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวไปนะครับ มีของมูจินะครับที่ราคาดี ตัวนี้ราคาดีกว่าด้วย ชื่อว่าคุราชิริสุมุนะครับ Cleansing Oil อยู่ในซูรุฮะนะครับ เหมือนเป็นแบรนด์ของซูรุฮะคือดีมากเลย แต่ว่าตัวนี้จะมีน้ำหอมนะครับ ส่วน Cleanser ถ้าเกิดไม่ได้มี BHA เนี่ยโค้ชจะชอบใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ Physiogel นะครับ แล้วก็อิงกุนะครับ ก็คือล้างสะอาดแล้วก็ไม่แห้งตึงชุ่มชื้นดีนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับที่พิเศษก็คือสามารถล้างเมคอัพได้เลยนะครับ โดยการถูบนหน้าแห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยน้ำนะครับ ล้างออกนะครับ มีของ CeraVe แล้วก็ Her Highness นะครับ 2 ตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับหลังล้างหน้าก็มีสกินแคร์ BHA รอเราอยู่อีกเยอะเลยครับ ซึ่งมีหลายขั้นตอนมากๆนะครับ อันนี้คือความสนุกเลยว่าเราจะจับตัวไหนไปคู่กับตัวไหนนะครับ งานนำๆก็จะมีอย่างดรพงแล้วก็ BK นะครับ ก็ใส่ BHA มาไม่ได้เยอะนะครับ สามารถใช้ได้ทุกวันนะครับ อย่าง COSRX ตัวนี้จะใช้ Betaine Salicylate 4%นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะเทียบเท่ากับ Salicylic Acid 2%นะครับ ซึ่งโคว่าตัวนี้อ่อนโยนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว Oxycure นะครับ ตัวนี้จะใช้ Salicylic Acid 2%ร่วมกับ PHA 4%นะครับ ดังนั้นมาบอกว่าเป็นโทนเนอร์และอ่อนโยนกว่า ไม่จริงนะครับ ต้องดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ และที่โคไม่มีอยู่กับตัวก็คือ Paula's Choice นะครับ ตัวนี้ก็คือมี BHA 2%นะครับ ซึ่งตัวนี้คือโด่งดังมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นงานเซรั่มขอมาอวยยศก่อนเลยนะครับ La Roche-Posay Effaclar Serum นะครับ ตัวนี้คือแบบที่หนึ่งในใจนะครับ เขามี BHA 1.5% LHA 0.45% แล้วก็ Glycolic Acid 3.5%นะครับ คือผลัดสะใจมากนะครับ ตัวเนี้ยคือใช้ตอนกลางคืนตื่นมาเห็นผลก็คือดันสิวพรุดพรุดพรุดออกมาเลยนะครับ คือแบบดีมากๆ ของไฟก็จะมี BHA 2%เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้โคว่าอ่อนโยนกว่านะครับ โคชอบใช้ในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีขวดดำของ Skin List นะครับ ที่แบบส่วนผสมครบมากๆนะครับ มีทั้ง BHA 2%มี Zinc PCA Carnitine มี Niacinamide 5%ด้วยนะครับ คือแบบครบมากสำหรับคนเป็นสิวเลยนะครับสำหรับคนงบน้อยก็จะมีของ Q Press ตัวนี้นะครับ ที่มี BHA 2%เหมือนกันนะครับ เนื้อดีนะครับกลิ่นแอลกอฮอล์จะแรงนิดนึงแต่ว่าก็ซึมไวดีครับมิซูมิซองชมพูนี่ก็ถือว่าราคาดีเลยครับ มีทั้ง BHA 2%แล้วก็ HA อีก 2%นะครับ ตัวนี้โค้ชชอบส่วนตัวนะครับ TLC ของ Drunk Elephant นะครับ ตัวนี้ก็จะมี HA 10%แล้วก็ BHA 1%นะครับ ก็คือผลัดได้ดีเลยนะครับ นานๆจะวนกลับมาหาเขาทีนะครับ เพื่อแบบเหมือนเคลียร์ผิวนะครับ คือดีมากๆ เซรั่มที่พูดมาข้างต้นเนี่ยจะมี BHA 2%นะครับ ดังนั้นจะค่อนข้างรุนแรง โค้ชแนะนำให้เริ่มใช้แค่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ในตอนกลางคืนนะครับ แล้วค่อยปรับเพิ่มลดตามสภาพผิวตัวเองนะครับ คือการสังเกตสภาพผิวตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับสำหรับใครสังเกตผิวไม่เก่งอยากได้แบบใช้ได้ทุกวันก็มีนะครับ อย่างตัว Gravich ตัวนี้ก็มีทั้ง niacinamide zinc แล้วก็ salicylic acid นะครับ หรือว่าตัวของหมอกุ้งแล้วก็ Skin Pair นะครับ ก็คือมีครบเลยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มี BHA เป็นหลักก็คือเจลแต้มสิวครับ ที่เขาเคลมยุบไว2ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือว่า 24 ชั่วโมงทั้งหลายเนี่ย คนที่ทำงานก็คือ BHA หรือว่า Salicylic Acid ครับ ดังนั้นวันไหนที่ใช้ BHA 2%แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องแต้มสิวเลยครับ และการแต้มสิวเนี่ยไม่ต้องแต้มบ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ Salicylic Acid มันจะมาในรูปแบบ encapsulation นะครับ ดังนั้นมันจะซึมได้ดีแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานนะครับ ไม่จำเป็นต้องแต้มบ่อยๆเลยครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าสกินแคร์มันสนุก วันไหนที่โค้ชใช้โทนเนอร์ที่มัน BHA อ่อนๆ โค้ชอาจจะแต้มสิวเฉพาะจุดจุดที่มีสิวอักเสบก็ได้ครับ มอยเจอไรเซอร์ที่มี BHA ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้หลากหลายเลยอะโค้ชจะชอบใช้ในตอนเช้านะครับ เพราะว่าทามอยตัวเดียวจบนะครับ แล้วก็ทากันแดดสบายผิวเลย ของ La Roche ก็จะมี K Plus กับ Duo นะครับ K Plus เนี่ยก็เน้นลดสิวคุมมันนะครับ ของ Duo เนี่ยก็เน้นลดสิวแล้วก็ลดรอยได้ด้วยนะครับ Eucerin AI Matte ตัวนี้ก็ครบเหมือนกันครับ ก็เน้นลดสิวคุมมันลดการอักเสบนะครับ หรืออย่าง Kamedis ตัวนี้ก็จัดเต็มเลยครับ ใส่ BHA มา 2%เลยนะครับ ตัวนี้เนื้อสบายผิวมากๆเพราะว่าคุมมันได้ดีเลยครับ ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า BHA เนี่ยสามารถเจอได้ในทุกขั้นตอนของ routine เลย เราก็สามารถปรับ routine ตามตัว BHA ที่เรามีได้นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับโค้ชจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวอื่นเนี่ยก็สามารถปรับได้อีก อย่างเสริมชั้นผิวก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับ สามารถอยู่ในขั้นตอนอื่นก็ได้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ มีทั้งเซรั่มมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โคด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ อยากให้โคปรับปรุงตรงไหนหรืออยากให้ทำอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ